เอ้า ก็เป็นอันนี้โอ้ย ไปไสล่ะบัดนี้
โอ้ย
อืม อืม ข้าวแต่ละอย่างนี่
ใส่งานเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่งาน เมื่อยแล้วนี่ โอ้ น้ำอิหยัง บ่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  ข้อยยังบ่อยากกินน้ำดอก เมื่อยอยู่นี่
หืม
หึ บ่ข้อยบ่กิน บ่กินดอกน้ำแล้วจั่งซี้ มันหยังบุ แหมมาหาเอาน้ำหยังมาบุ
เอาซะน่ะ
ฮะ <laughs>
โอ้ย
เจ้าคือรู้ใจแท้วะ
งาน นี่แตงโมนะคนละครึ่งนะนี่นะเนี่ยนี่นี่นี่เออนี่เส้นมัน เดี๋ยวไปกินกันนะ
อืม
เออ
Oh my god.
อะ
บ้านติ
อืม
เอ้า เป็นจั่งซี้
Oh my god.
เอาพัสดุสั่งหยังกระดอกกระเดี้ย เอา เอาเอาเอา เป็นหยังล่ะ เอา สวยแล้ว โอ้ย
ยันเอาของมาใส่นะ
ยังอีก
เอา
โอ้สำนีนั่นก็เลย
เออเอา
ได้มาหลายเถี่ย
โอ้มันนักนักนัก
My God.
มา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 โอ้ย
โอ้ย
คือเป็นสิ ค่ะค่ะ คือใครนะใครยังไงนี่
ตามไปเลยจ้า
ตามไปสิ
จ้า
เอาบ่ต้องทอน
เอา